สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งค่ะนั่นคือจิ้นรู้ด้วยฟีลลิ่งตื้อดื้อดื้อซึ่งก็หายไปแบบ นานอยู่เนาะก็วันนี้นะคะเรากลับมากับการทำ reaction นะคะเพลงใหม่ของ YINYIN นั่นเองก็เพลงใหม่ของหยิ่นทั้งทีจะพลาดได้ไงเนาะ ก็ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันนะยิ่งได้แบบว่า ร่วมแบบว่าทำเพลงกับพี่แกงส้มด้วยก็คือแบบส่วนตัวแล้วเราก็คือแบบว่าเคยดูผลงานของพี่แกงส้มมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ไป support กันเยอะๆถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยจ้ะ โอ้โห แค่ท่าเดินก็กินขาดแล้วปะ เราชอบ mood สีเพลงมากอะ มันแบบ เซอร์ สมเป็นหยิ่นอะอันนี้เอาจริง เดินเซ็งยังไงให้เท่อะ เหล่ท่อหล่อเท่ปะ แน่ๆภาพสวยอะ มันเหนื่อยเนาะชีวิตอะ อืม
มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่ออ้อ
inner คือแบบ ใช่ฉันจริงหรือเปล่า
หล่อเทเลท่อหล่อเทเลท่ออ้อ หล่อเทเลท่อหล่อเทเลท่ออ้อ
อืม
หล่อเทเลท่อหล่อเทเลท่ออ้อ
ชอบ beat เพลงมากเลยอะ
เอ้ยหล่อเทเลท่ออ้ออ้อ
ดูดิ โอ้โห inner
โอ้ยแขนเป็นไรพอมองไปแขนเป็นฟอ
ที่สุดปะ โอ้ยชอบ
กรีดกรีดทำไมออมองไปไหลโดนจอโคตรเท่โคตรคูดูเท่าไรก็ไม่พอเทไม่รอใครเทแบบติดล้อตามกันมาทันกันมาดิแฟนใครไม่รู้รู้อีกทีเบอร์มาดิเจออยู่ที่ไทยเธอติดใจเราดิไม่ต้องมาเขินดูเพื่อนเลยดียายารู้เลยเธอคิดไรมองตาก็รู้ใจเทเกินละไม่ไหวโดนใจเลยอะเด้มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ
มีความเป็นหยิ่นสูงมาก เท่จริงค่ะยอมรับ
มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
อย่างเท่
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ
โอ้โหแสง
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเจเหล่ท่ออ้ออ้อคนมันดูดีกูจะรู้จิตจัดจนใจแทบจะหยุดแค่ได้มาทีแค่สัปดาห์ที everybody บอกว่าดีเทวดายังสะดุดช่วยมาห้ามทีอย่ามาย่ำยีระวังให้ดีเดี๋ยวหัวใจคนดีนั้นจะหลุดลองมาดูดิคนละโคตรดีใน UC มีเทพแบบ 3D พี่โคตรสุด KS แม่อาจจะเท่ไม่เหมือนพ่อ ก็เพราะว่าพ่ออาจจะเท่ไม่เหมือนแม่อ่ะงงดิงงถ้าคุณงงผมก็งงแต่ถ้ามงยังไม่ลงงงไม่ลงงงแน่ๆอ่ะหล่อแต่เท่ก็เพราะว่าเลแต่ท่อไม่ต้องมาพูดมาจ้อก็พอลงอย่ามาลงมาเล่นเข้ามาเต็มๆไม่ย่อถ้าเธอยังว่างแล้วก็เป็นหมาย
ไม่ว่าพ่อหรือแม่ก็สามารถเท่ได้ ในความหมายท่อนเมื่อกี้ใช่ไหม
มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ
ชอบแสงมากอะ
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ
มันระยิบระยับเนาะ
เอ้ยหล่อเจเหล่ท่ออ้ออ้อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ
โอ้โห
เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
เตะอย่างเฟี้ยว
แม่งโคตรเท่เลย
ก็คือฝันถูกไหม เชื่อมโยงมากเกี่ยวกับความฝันอีกแล้ว แต่เอาจริงก็เป็นฝันที่อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างน้อยความฝันก็คือเป็นตัวเราถูกปะไม่ใช่เป็นคนอื่นไง ก็คือหลังจากที่จบไปเรารู้สึกว่าแบบว่าหยิ่นคือแบบว่า เท่มากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะได้ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองแล้วก็ก้าวผ่านความกลัวของตัวเองมาได้แล้วอะ เรียกว่าแบบว่าเติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเขาด้วยมากๆที่แบบ อยู่ตั้งแต่ก้าวแรกของเขาแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็คือแบบเขาเติบโตมาเป็นคนที่แบบว่าพัฒนาแล้วก็เขาเป็นคนที่เหมือนกับ เขายอมรับว่าถ้าเขาไม่มั่นใจที่จะทำอะไรเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะทำมันได้ไม่ดีในขณะที่การร้องเพลงหรือการเต้นเป็นสิ่งที่หยิ่นแบบ ยอมรับว่าตัวเองอะร้อง โดเลอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็คือแบบไม่ได้ชอบแต่ว่าที่เขาแบบทำแบบนี้ได้อะแล้วมาถึงจุดนี้ได้อะเพราะว่าเขามีความสามารถแล้วก็เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ การเรียนรู้ที่แบบพัฒนาตัวเองตลอดอะแล้วมันทำให้เขาแบบข้ามขีดจำกัดของตัวเองตรงจุดนั้นมาได้แล้วทำให้เขาแบบว่าแสดงผลงานหรือแบบมีซิงเกิลที่แบบว่าทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็แบบว่ารู้สึกดีไปกับเขามากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะมีนิสัยที่แบบว่า เราไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่ว่าสมมติว่าเราเห็นสิ่งเนี้ย เราเห็นแบบเนี้ย เราจะรู้เลยว่านี่คือหยิ่น นี่คือมีความเป็นหยิ่นสูงมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาแพรวพราว แล้วก็เหมือนไม่กลัวอะไรแล้วอะ แล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่แบบได้อยู่แบบว่า เสพผลงานของเขา แล้วก็มีความสุขไปด้วย คือรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เห็นการเติบโตของใครคนหนึ่งแล้วมันทำให้เราแบบมีพลังมากขึ้นอะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะแบบว่า support เขาได้มากแค่ไหน แต่ว่าตราบใดที่แบบ เขามีผลงานให้เราได้ติดตามอะไรเงี้ย เราก็จะ support ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เนาะ อาจจะไม่มีแบบว่าของอะไรให้มากมาย แต่ก็จะเป็นฝ่าย support ที่ดี แล้วก็จะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกภูมิใจทั้งตัวของหยิ่น แล้วก็ตัวของพี่วอมาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้หยิ่นภูมิใจในตัวเองมากๆ แบบ มั่นใจในตัวเองให้มากๆ คือ เรารู้สึกว่าเราแบบ เรายังไงดีวะ เราแบบ เราทำสิ่งนี้ได้ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย คือเราเข้าใจหยิ่นนะ เพราะว่าเราก็มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราได้ยินคนคนนึงพูดกับเราว่า ทำไมเราถึงแบบว่าไปลดค่าในความเป็นตัวเองของเรา ในสิ่งที่เราเป็น คือถ้าเราเอาไปเทียบเอาไปวัดกับใครอ่ะ มันอาจจะแบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าหยิ่นทำได้ดีมาก แล้วก็เราไม่ได้อวยหยิ่น เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับ หรือว่าเราเป็นหมูยอแล้วเราถึงแบบเราอวย แต่เราแบบว่ามองในมุมของคนที่เสพผลงานจริงๆว่า เฮ้ย คุณทำผลงานได้ดีขนาดเนี้ย คุณต้องได้รับคำชม แล้วก็คุณต้องภูมิใจในตัวของคุณมากๆนะ คุณทำได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่เสียแรงที่แบบว่าทุกคนรอคอย แล้วก็ภาพสวย แล้วก็ inner แบบดีมากๆ คือเราชอบสีของแบบ ของโทน MV มาก มันมีความแบบ เซอร์เซอร์อะ มีความแบบ มีความดิบๆ แต่ก็มีความขี้เล่น มีความกวน แล้วก็มีความเป็นสไตล์ของหยิ่นน่ะ มันมีแบบ มันมีเอกลักษณ์ ซึ่งแบบว่ายากที่ใครจะแบบว่า เลียนแบบได้เลยอะ มันสไตล์มันค่อนข้างชัดเจนอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าในเมื่อมีผลงานแรกแล้ว เราก็รอติดตามเพลงต่อไปของหยิ่นนะ เรารู้สึกว่ามันจะต้องออกมาดีแน่ๆ แล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่แกงส้มมากที่แบบว่า ให้หยิ่นได้แบบว่าแสดงความเป็นตัวเองสูงมาก แล้วก็ รู้สึกแบบการที่มีพี่แกงส้มอยู่ข้างๆ มันทำให้หยิ่นแบบอุ่นใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องทำผลงานออกมาได้ดีมาก แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยของทุกคนนะคะ ก็ใกล้จะถึงเดือนเกิดหยิ่นแล้วก็ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ แล้วก็เกิดเดือนตุลาเหมือนกันนะ ยังไงก็ สุขสันต์วันเกิด แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มอบให้กับแฟนคลับ แล้วก็มอบให้กับตัวหยิ่นเองได้ดีมากๆ เราก็จะ support ทั้งหยิ่นทั้งวอต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะไปแบบฟังเพลงหยิ่นกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝันดีนะ แล้วก็สำหรับใครที่รอ EP แบบว่ากลรักรุ่นพี่ EP 9 EP 10 นะคะ ก็อดใจรอสักหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเรามีอย่างอื่นที่แบบว่าเกี่ยวพันที่จะต้องทำเราก็เลยแบบยังไม่ได้มีเวลาอัดนะคะ แต่ว่าก็จะทำแน่นอนนะคะ หวังว่าทุกคนจะรอติดตาม แล้วก็ถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรหรือว่าวิดีโออะไรอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เนาะถ้าเกิดว่าเราแบบสามารถที่จะทำได้เราก็จะทำนะคะ แต่ว่าวิดีโอไหนก็ตามที่เราแบบเราดูไปแล้วหรือว่าแบบ เราเปิดดูไปแล้ว เราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าทำ reaction ให้ดู แต่ว่าอาจจะเป็นการ recap สั้นๆเนาะให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะแบบดูไปแล้วแล้วมาดูซ้ำแล้วแบบแล้วทำเป็น react ใหม่ได้ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่ากินอิ่มนอนหลับแล้วก็ฝันดี แล้วก็เปิดเพลงของทั้งหยิ่นแล้วก็ของทั้งพี่วอฟังไปเรื่อยๆนะคะ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย